สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะมาทำการจัด tier list ตัวละครนะซึ่งเป็นความคิดเห็นส่วนตัวด้วย แล้วก็มีของ ผู้เล่นที่เล่นทางด้านของเซิร์ฟจีนหลักมาแสดงความคิดเห็นด้วยคือเขาจัด tier ให้แล้วก็เดี๋ยวผมก็พูดเสริมแล้วก็ พูดตาม tier list ที่เขาจัดให้แล้วกันอันนี้อ่ะก็ถือว่าเป็น tier list ส่วนตัวด้วย แล้วก็ ต้องบอกว่าเป็นทั้งส่วนตัวแล้วก็ของคนที่เขาเล่นมีประสบการณ์จริงๆของเซิร์ฟหลักด้วยประมาณนี้นะก็ถือว่าน่าเชื่อถือได้ระดับหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยที่เล่นที่ผมเล่นเซิร์ฟหลักเนี่ยเวอร์ชั่นจีนหลักอยู่อะผมก็สลับสลับไปดูหน่อยนะก็ตัวละครที่เขาใช้top เซิร์ฟใช้อ่ะมันก็จะเป็นทำนองอย่างนั้นนะก็แต่ว่าจะไม่รวมกับโอบาไนอสูรตัวใหม่เพราะว่าอันนั้นนะยังไม่ได้รู้ว่าขีดจำกัดมันขนาดไหน แต่ว่านับจนถึงแค่อิโนสุเกะนะแล้วก็ในอนาคตเนี่ยตัวละครไหนมาเราก็จะเล่นตัวละครนั้นๆนะตาม tier list เขาได้เลย เพราะว่ามันเก่งเออใช้คำว่ามันเก่ง เราก็เล่นตามคนที่เขาแบบเติมเยอะๆของเซิร์ฟจีนไว้ก่อนอะไรประมาณนั้นอันนี้อ่ะโอเค ก่อนที่ไปชมเนื้อหานะฝากไปดูวิธีการดาวน์โหลดก็สมัครของตัวเกม x7game ก่อนนะครับผมโอเคไป หลังจากกดลิงก์ใต้คลิปแล้วนะ ก็ต้องทำการโหลดทางด้านของตัวแอปของ x7game ก่อนนะครับผมใครเป็น iOS นะ สามารถโหลดของ iOS ได้ ใครเป็น Android สามารถโหลดของ Android ได้นะ แล้วก็พิมพ์ชื่อเกมไปได้เลยนะ Demon Slayer นะ หาที่มันเป็นรูปมิสซิรี่อันนี้นะ มันจะมี ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นรูปมิสซิรี่หรือว่าเป็นรูปของเนสโกะนะอ่ะลองพิมพ์หาเข้าไปนะ มันจะมีเวอร์ชันที่ลด 99%ต้องเป็นเวอร์ชันนี้นะ ถึงจะลด 99%มันจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งจะไม่ได้ลดนะ ก็โหลดให้ถูกเวอร์ชันนะครับผม หลังจากกดเข้าเกมมานะ เราจะอยู่หน้าจอหน้านี้เลย แล้วก็กดข้างล่างเป็นลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมลนะ หลังจากกดหนึ่งครั้งเนี่ย เราต้องทำการกรอกอีเมลของเราไปก่อน แล้วก็กดทางด้านของการรับรหัส รหัส 6 ตัวจะถูกส่งไปในอีเมล เราสามารถไปก๊อปรหัส 6 ตัวมากรอกในช่องกรอกรหัสได้ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบ แล้วก็กดยืนยันตรงนี้เป็นการยอมรับเงื่อนไขของตัวเกมปกติ แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ทำการกดเข้าเกมได้ปกตินะครับผม โอเค หลังจากดูวิธีการดาวน์โหลดก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยนะ อ่ะ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวมันจะมีทางด้านของจูสึไคเซนที่ผมเล่นอยู่อ่ะ ไอจูสึSorcerer เดี๋ยวของ x7game จะเปิดน่าจะประมาณวันที่ 7 เดือนนี้ วันที่ 7 เดือนนี้นะ เวอร์ชั่นลด 99%จูสึ Sorcerer นะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่า patch มันจะเป็นมาถึงตอนไหนว่ามาถึงปุ๊บอาจจะเป็น meta ของตัวละคร UR เลย น่าจะเป็นประมาณนั้นผมคิดว่านะ ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงกันวันที่ 7 นะ ก็ใครที่รอเล่นอยู่เนี่ยก็สามารถมาจัดได้เวอร์ชันเหมือนเดียวเหมือนกันนะลด 99%ถือว่าดีมากนี้อ่ะโอเค มาเดี๋ยวเรามาพูดถึง tier list ตัวละครก่อนนะ ก็เดี๋ยวให้ดูของ meta ปัจจุบันก่อน เอาอันเนี้ยเอาเฉพาะของเซิร์ฟเราก่อนนะ เดี๋ยวอันเนี้ยพูดถึงเซิร์ฟเราก่อน เดี๋ยวพอพูดของเซิร์ฟเราเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเอาไปเวอร์ชันหลักต่อนี้อ่ะก็ ของเวอร์ชันเราเนี่ยถ้าให้นับ 3 คนแล้วกันอ่ะผมให้ 3 คนในเซิร์ฟผมแล้วกัน อันเนี้ยคือเซิร์ฟที่ผมอยู่นะ มันตอนเนี้ยมันรวมเซิร์ฟผมไม่แน่ใจว่ามันรวมเนี่ย5เซิร์ฟหรือว่ารวมมันรวมด้วยเป็น6เซิร์ฟนะประมาณเนี้ย เดี๋ยวนะผมขอดูก่อน น่าจะ6เซิร์ฟปะน่าจะรวม6เซิร์ฟประมาณเนี้ยอ่ะก็อันเนี้ยในบรรดา6เซิร์ฟต้น อันนี้คือ6เซิร์ฟต้นนะเพราะผมอยู่เซิร์ฟต้น ก็3คนพลัง40ล้าน top เซิร์ฟ3คนนะ40ล้าน ตอนแรกอะเซิร์ฟที่ผมอยู่อะแม่ง40ล้าน2คนแล้ว แล้วก็พอรวม6เซิร์ฟเข้ามาเนี่ยก็มี40ล้านเพิ่มมาอีกคนนึงก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก ตอนแรกผมอยู่ประมาณอันดับ3ก็ตกมาเป็นอันดับ7ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากเท่าไหร่อันนี้อ่ะก็ มาเริ่มจากคนแรกก่อนเลยคนแรกเนี่ยพลังอยู่ที่48ล้านนะ ตัวละคร นี่ทีม meta ประมาณนี้ซึ่ง3คนอ่ะแม่งใช้ทีมน่าจะเหมือนกันหมดเลยนะนี้อ่ะก็ เอานับ item ก่อนแล้วกัน ถ้าอาวุธเทพนะก็เป็นอาวุธเทพลุง2อันปกติแล้วก็เป็นทางด้านของคาถานี้ แล้วก็เป็นอันนี้ใกล้นี้คือ4ชิ้นที่เขาใช้กันเป็นหลักนะนี้อ่ะส่วนด้านของมังกรเทพเขาเรียกว่าสัตว์เลี้ยงเทพ สัตว์เลี้ยงเทพเนี่ยก็ใช้เป็นมังกรสายฟ้าลุงแล้วก็เป็นมังกรฟ้า แล้วก็เป็นทางด้านของกิเลน แล้วก็เป็นทางด้านของมังกรไฟลุงอ่ะประมาณนี้ส่วนเอฟเฟกต์เนี่ยไปอ่านกันเองแล้วกันเพราะไอ้พวกเนี้ยมันมีอยู่ในพวก ที่เก็บอยู่แล้วไปอ่านกันเองอันนี้อ่ะ มาตัวแรกนะเป็นทางด้านของเนสโกะศูนย์นะซึ่งตัวละครเนี่ยมาให้ซื้อเพียงแค่1วัน ถ้าจะไม่ผิดนะน่าจะตัวละ100หรือ150 บาทประมาณเนี้ยมีให้ซื้อตอนนั้นน่าจะ40แพ็คมั้งก็ใครที่ซื้อครบๆอ่ะก็น่าจะได้ตัวละครแบบตันๆเลยแต่ว่าตอนนั้นอ่ะผม เอาจริงผมพลาดใช้คำว่าพลาดแล้วกันนะก็คือเห็นว่ามันมาให้ซื้อแต่ว่าผมลืมดูวันว่ามันกี่วัน เพราะว่าตอนนั้นมันน่าเป็นวันสุดท้ายของกิจกรรมอื่นด้วย ผมก็ไม่คิดว่ามันจะมาแค่วันเดียวนะ เพราะว่านั่นแหละพลาดถือว่าพลาดเยอะมากๆนะเพราะว่าค่อนข้างถูกมากตอนนั้น ตัวละครปกติตัวหนึ่งอ่ะมันน่าจะประมาณที่150หรือ200ประมาณนี้ แต่ว่าอันเนี้ย ก็เนี่ยราคาประมาณนั้นเอาไว้ว่ามันเป็นราคาที่คุ้มที่จับต้องได้ประมาณนี้อ่ะก็ใครซื้อครบอ่ะก็ได้ตันประมาณนี้อ่ะส่วนของต่างๆมีประมาณนี้ของตัวละครเนสโกะนะก็ rune อันทางซ้ายไม่รู้อะไร อันนี้คือน่าจะเป็นดอนนะแล้วก็ลด damage จาก strength กับเมstrength กับอะไรไม่รู้ลดลงประมาณนั้น แล้วก็อันถัดไปเป็นทางด้านของเริ่ม turn มีโอกาสล้าง CC แล้วก็เป็น combo แล้วก็เป็น speed กับอันนี้น่าจะเป็นเมื่อโจมตีมีโอกาส 45% ที่จะล้าง debuff หรือเมื่อ heal วะ เมื่อ heal ล้าง debuff หรืออะไรทำนองนั้นนะอ่ะแล้วก็อันนี้ถ้าจะไม่ผิดนะเมื่อ heal เนี่ยสร้างโล่อ่ะประมาณนี้แล้วก็อาวุธอื่นเนี่ยอันนี้ใส่เป็นพินเป็น สร้างโล่ให้กับทั้งทีมมั้งตอนเริ่ม turn ประมาณนี้ของเนสโกะอ่ะตัวถัดไปเป็นทางด้านของเรนโงคุนะปัจจุบันเนี่ยผมเห็นเขาเล่นเป็นเรน damage กันหมดนะนี้อ่ะก็อันนี้เป็นเรนโงคุ rune ใส่เป็นเริ่ม turn มีโอกาสล้าง CC แล้วก็เป็นอันนี้โจมตีมีโอกาส 36% ที่จะทำการล้าง debuff อันนี้จำไม่ได้ว่าล้าง1 debuff หรือว่าล้าง all debuff นะนี้อ่ะแล้วก็ถัดไปเป็นทางด้านของเลือดลด ตีแรงเลือดลด 1% ตีแรง 0.4% แล้วก็เป็นทางด้านของเพิ่มคี 20% แล้วก็เป็นเจาะเกาะกับ combo ส่วนโอมาริเนี่ยใส่เป็นทางด้านของเสือนะแล้วก็อาวุธใส่เป็นอันนี้เป็นกระโหลกจำเอฟเฟกต์ไม่ได้เหมือนกันอันนี้ขออภัยด้วยอันนี้อ่ะส่วนตัวละครอะไรประมาณนี้4ดาวแล้วก็อาวุธ40เต็ม ถัดไปเป็นทางด้านของตัวละคร damage อันดับ1ของทางเกมตอนนี้นะของเซิร์ฟเวอร์ของเซิร์ฟเรานะก็เป็นทางด้านของอุซุยศูนย์ skill ใส่เป็นRipper skill ย่อย อันนี้น่าจะถ้าจำไม่ผิดนะ skill ย่อยเนี่ยแรงขึ้นจากปกติ 110 เป็น 120 110ถึง 125%ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ใส่เป็นเจาะเกราะแล้วก็อีกอันนึงใส่เป็นทางด้านของเลือดลดตีแรง เพราะว่าอูซุยเนี่ยเห็นมีคนบอกว่าถ้าเลือดถ้าตายเนี่ยมันจะเป็นอมตะประมาณ4รอบหรือ4 turn ประมาณนั้นอ่ะแล้วก็อันนี้เป็นล้าง CC โอเคแล้วก็อันนี้เป็นcombo กับ speed แล้วก็โอมาริใส่เป็นมังกรอาวุธที่ใช้เป็นทางด้านของธนูตีและล้าง buff ประมาณนี้ แล้วก็อาวุธนี้อยู่ที่เลเวล32 ก็ยังไม่ตันเหลืออีกขั้นหนึ่งอ่ะมันใช้ตัวละคร up อ่ะ10 20 30 40 ประมาณนี้ อันนี้ก็คือใช้ของอยู่เขาน่าจะรอสัปดาห์หน้ารีสัปดาห์แล้วค่อยซื้อของประมาณนี้อ่ะตัวละคร4ดาวลุงหน้านี้เต็มๆถัดไปเป็นทางด้านของ SP เป็น SP Tier 1 SP Tier S ที่ยังอยู่ตั้งแต่เข้ามาจนถึง meta ของปัจจุบันของเซิร์ฟจีนหลักก็ยังใช้กันเขาให้เป็น Tier S นะตัวนี้นะนี้อ่ะก็skill อันซ้ายไม่รู้เหมือนกันทำอะไรได้บ้างนะอันซ้ายไม่รู้นะแล้วก็อันนี้เป็น combo แล้วก็เป็นล้าง CC กับ speed โอเคแล้วก็เป็นสะท้อน damage กับสร้างโล่ให้กับทั้งทีมโอเคส่วนนี้ใส่เป็นหนูผมคิดว่าเขาน่าจะใส่เพราะว่ามันเหลือประมาณนี้เพราะว่าอันปกติมันไม่ควรใส่อยู่แล้วแล้วก็อาวุธ30เห็นมีคนบอกว่า มูซัน SP เนี่ยถ้าอาวุธ30อะถ้าตัวละครในทีมเนี่ยยังมีอยู่อะมูซันจะไม่ตายประมาณนี้ก็คือเป็นอมตะเรื่อยๆตายเกิดใหม่ตายเกิดใหม่เรื่อยๆประมาณนี้อะ อันนี้คอมมาอันนี้น่าจะเป็นสร้างโล่ น่าจะเป็นสร้างโล่มั้งถ้าจำไม่ผิดนะนี้อะโอเคสีดาวลุงอาวุธ30อันนี้ธรรมดา มาถัดไปเป็นทางด้านของโยริจิโยริจิอันนี้ถ้าให้นับจริงๆนะโยกับ อุซุยศูนย์เนี่ย อุซุยเนี่ย damage แรงกว่าอันเนี้ยผมเสียดายตรงที่ว่าผมเนี่ยปั้นโยตอนนั้นผมปั้นโยไปน่าจะมาสัก 5,000 มั้งคือผมลงกับโยอ่ะไปน่าจะเยอะ ตอนกิจกรรมโยผมไม่แน่ใจว่าผมลงไปเยอะกว่าของอุซุยหรือเปล่านะแต่ว่าโยผมก็ มันน่าจะได้เยอะกว่าเพราะว่าอุซุยผมมีตั๋วดองเหลือด้วยก็เลยมาเปิดนะแล้วก็ โยเนี่ยซื้อ skin ไปด้วยนะนี้อ่ะก็โยริจินะ rune อันนี้ใส่เป็น crit damage 36เห็นไหม อันเนี้ยผมขอคอมเมนต์ชัวร์ๆอีกอันหนึ่งนะโยเนี่ยมันตีติดคีได้หรือเปล่า ผมเห็นหลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่ามันตีติดคีไม่ได้นะใส่แบบพวกคีอ่ะมันไม่มีประโยชน์นะแต่ว่าคนเนี้ยเขาก็ยังใส่เป็นคีนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้คือ crit damage นะ 36% แล้วก็อันนี้คือเพิ่ม damage แล้วก็ อันนี้เป็นเพิ่ม damage อะง่ายๆ ถัดไปเป็นเรื่องของจอเกาะกับ speed แล้วก็อันนี้เป็น combo กับอันนี้น่าจะเมื่อฆ่าได้ไล่โจมตีน่าจะประมาณนี้นะอันนี้อ่ะแล้วก็เอฟเฟกต์ล่างเนี่ยน่าจะตีพวกตัวที่เป็นใส่รูอะไรสักอย่างเนี่ยแรงขึ้นประมาณนี้แล้วก็ใส่เป็นโอมาริมังกรอาวุธ40แล้วก็ใส่เป็น หน้าไม้ อันนี้ถ้าจะไม่ผิดตีแล้วลดเกราะคู่ต่อสู้นะประมาณนี้หรือว่าก่อนตีลดเกราะสักอย่างประมาณนั้นอ่ะ อ่ะอันนี้คืออันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ไม่แน่ใจว่าอันดับหนึ่งของเกมเวอร์ชันนี้ด้วยหรือเปล่านะเพราะว่าพลังค่อนข้างเยอะอยู่นะเอาจริงเนี่ยตอนเวอร์ชันหลักผมอ่ะผมเล่นมาเป็นปี2ปีอ่ะแม่งยังไม่ได้เท่านี้เลยนะเซิร์ฟหลักผมอ่ะเล่นมาปี2ปียังไม่ได้เท่านี้เลยเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผมคิดว่ามันอวยให้กับคนเติมค่อนข้างเยอะแต่ว่าพอ เติมเยอะเนี่ยตัวละครมันก็จะแน่นใช่ไหมแต่ว่าถ้าใครเป็นผู้เล่นแบบเติมน้อยเนี่ยคุณก็จะสามารถจับตัวละครเก่งๆได้ในงบที่คุณเอื้อมถึงประมาณนี้ คือคนเติมเยอะมันก็เก่งไปเลย แต่ว่าใครที่งบน้อยอ่ะมันก็สามารถเล่นได้เล่นแบบชิวๆแบบไม่ได้แบบ PVP เวอร์อะไรขนาดนั้นนะเล่นแบบเอาสนุกได้ เพราะว่าตัวละครมันถูกลงเราสามารถจับต้องได้ในราคาที่ถูกประหยัดขึ้นประมาณนี้ ส่วนตัวผมเนี่ยก็ไม่ได้เอาทุกตัวแล้วก็ไม่ได้ปั้นทุกตัวขนาดนั้นเพราะว่าไม่มีเงินขนาดนั้นนะแต่ว่าพวกเนี้ยดูจากสภาพแล้วก็น่าจะเติมไป หลายแสนพอสมควรนะผมว่า ตัวหนึ่งเอาจริงตัวหนึ่งเนี่ยถ้าปั้นสุดแบบอาวุธสุดๆนะน่าจะประมาณสัก7,000ผมว่าตีไปนะ4ดาวลุ้งกับอาวุธ40อะเต็มที่น่าจะ7,000 7,000ต่อตัวนะก็นับตัวละครอย่างนี้แล้วกันเพราะว่าไอชื่อเนี่ยน่าจะ ตันทุกตัวละครตัวละคร UR เข้ามากี่ตัวแล้วอะ SP กี่ตัวแล้วอะก็ลองเอาไปคูณเอาประมาณ 7,000อะคูณเอาแล้วก็มีพวกสัตว์เลี้ยงมีอะไรอีกเนี่ยเห็นไหมมังกรตัน เนี่ยมังกรลุ้งมังกรไฟตัน อันนี้ก็เกือบตันละขั้น5อันนี้ก็เกือบอันนี้ขั้น4อยู่ก็นั่นแหละรวมๆแค่ไอ้พวกจิปาถะมันก็น่าจะหมดไปเป็นแสนแล้วเหมือนกันอันนี้อะมาถัดไปเป็นอันดับ2นะพลัง45ล้านก็ตัวละครแรกเป็นทางด้านของเนสโกะเหมือนกันเลยเป๊ะๆนะอุปกรณ์ก็ประมาณนี้แต่ว่าทำไมมันถึงใส่เป็นมังกรวะ มังกรเหลือเหรอ ลิง วัดเสือ กระต่าย มังกรเอาจริงมังกรเนสโกะเนี่ยเอามาให้อุซุยหรือว่าลิงน่าจะดีกว่านะนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงใส่แบบนี้นะนี่อ่ะก็อันนี้ใส่เป็น speed combo อันนี้น่าจะเป็น dodge แล้วก็อะไรสักอย่างไม่รู้อันขวาก็ไม่รู้เหมือนกันทำอะไรได้นะแล้วก็นี่เป็นล้าง CC กับ heal และล้าง CC ประมาณนี้ อันนี้ใส่เป็นมังกรอาวุธ40แล้วก็เหรียญอันนี้ถ้าจำไม่ผิดเพิ่ม damage ให้ทีมประมาณนี้อ่ะถัดไปเรนโงคุก็อันนี้เหมือนจะเล่นเป็นสายผสมนะมี CC ด้วยก็ล้าง CC เจาะเกาะแล้วก็เป็น combo speed แล้วก็เป็นเลือดน้อยตีแรงแล้วก็เป็น taunt ประมาณนี้แล้วก็ลิงอันนี้ไม่แน่ใจว่าตีพวกตัว support แรงขึ้น support กับแทงแรงขึ้นหรือเปล่านะอันนี้แล้วก็อาวุธแค่20อยู่อันนี้ยังถือว่าเติมน้อยกว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะนี่อ่ะก็ประมาณนี้ถัดไปเป็นเรื่องของอุซุย อันนี้น่าจะเมื่อคีไล่โจมตีแล้วก็อันนี้เป็น speed แล้วก็อันนี้เจาะเกาะกับ combo แล้วก็ล้าง CC กับเลือดน้อยตีแรงอันนี้ใส่เป็นเสือโอเคแล้วก็อาวุธ33แล้วก็ใส่เป็นธนูเหมือนกันอ่ะแล้วก็ถัดไปเป็นเรื่องของมูซันนะอันนี้ก็น่าจะเป็นลด damage ถ้าผมจำไม่ผิดนะลดอันเนี้ยมันน่าจะเป็นลด damage 16% แล้วก็โดน damage จากไอ้ rune 2อันเนี้ย skill rune 2เนี่ยแรงขึ้นเบาลงอีก 18% น่าจะทำนองนั้นนะแล้วก็เป็น speed อ่ะแล้วก็เป็นล้าง CC combo อันนี้ไม่รู้เหมือนกันทำอะไรได้แล้วก็เป็น reflex taunt damage นะแล้วก็อันนี้ใส่เป็นกระต่าย ที่จริงอ่ะผมว่ากระต่ายเนี่ยเอาให้เนสโกะน่าจะดีกว่าหน้านี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงคิดอย่างนี้นะอ่ะอู30แล้วก็เป็นคอมมาประมาณนี้ ถัดไปเป็นโยริจินะ อันนี้ก็เป็นเจาะเกาะกับ speed เจาะเกาะ speed เนี่ย cri damage กับ cri เห็นไหมโยริจิเขาก็ยังเล่นไปใส่ cri นะเนี่ย cri กับ cri damage ผมเลยไม่แน่ใจแล้วเหมือนกันนะว่า ถ้าคอมเมนต์บอกว่าโยเนี่ยมันไม่ใช่มันตี cri ไม่ได้เนี่ย แปลว่าไอ้ top เซิร์ฟสองคนเนี่ยมันก็ใส่ rune ผิดดิ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ขอแบบคอมเมนต์ชัวร์ๆสักหน่อยนึงนะ อันนี้ขอแบบคอมเมนต์ชัวร์ๆสักหน่อยนึงนะของโยริจินะเนี่ย อันเนี้ยมันใส่เป็น full cri เลยเนี่ย cri กับ cri damage เนี่ย อ่ะ อันนี้เป็น ถ้าจำไม่ผิดฆ่าศัตรูได้แล้วไล่โจมตี แล้วก็เป็น combo อันนี้เป็นมังกรอาวุธ40แล้วก็เป็นหน้าไม้ โอเค ประมาณนี้ของตัวละครนะ คือทีมเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะ ทีมเหมือนกันเป๊ะๆเลย แต่ว่า ตัวละคร อาจจะ อุปกรณ์ข้างในอาจจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ ก็ใกล้เคียงใกล้เคียง 80-90%นะอ่ะ อันนี้เนสโกะนะก็ อันนี้น่าจะเป็นล้าง CC ฮิวล้าง CC มานะ อันนี้เป็นล้าง CC ให้ตัวเอง โอเค speed กับอันนี้ใส่เหมือนกันเป๊ะทุกคนเลยเว้ย แล้วก็ไอ้นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ได้เป็นคืนชีพปะถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ แล้วก็เป็น combo อันนี้ใส่เป็นกระต่ายอาวุธ38โอเค อันนี้ประมาณนี้ อ่ะ เลนอันนี้ล้าง CC เลือดน้อยตีแรง taunt combo เจาะเกาะแล้วก็ Ripper ไออันนี้น่าจะเป็นตี stun นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าโจมตีแล้วแบบ damage แรงกว่า damage เข้า 26%ของพลังชีวิตหรืออะไรสักอย่าง มีโอกาส 45%ที่ทำ stun น่าจะประมาณนั้น อ่ะ แล้วก็เป็นเสือ อันนี้อาวุธแค่ขั้น 8 อยู่นะ ยังถือว่าเอาไม่สุดเท่าไหร่นะ ก็เอานี้ประมาณนี้ ถัดไปเป็นเรื่องของอุซุย อันนี้เป็นเจาะเกาะ Ripper แล้วก็เป็นเคล้าง CC กับ speed แล้วก็เป็นนี้เออเนี่ย อุซุยเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะใช้เซตเนี่ยเดี๋ยวเหมือนกันแทบทุกคนเลยนะ ก็คือเป็น เจาะเกาะแล้วก็เป็น Ripper แล้วก็เป็นทางด้านของล้าง CC speed แล้วก็เป็น combo กับเลือดน้อยตีแรง ผมเห็นเนี่ยสามคนเนี่ยใช้เซตนี้เหมือนกันเป๊ะๆเลย ก็เดี๋ยวผมจะลอกเอาตามแบบนี้เลยนะ แล้วก็มังกรครบแต่ยังไม่รู้อาวุธขั้น 5 อยู่ แล้วก็ ธนูขั้น 3 โอเค ถัดไปเป็นเรื่องของมูซัน speed สะท้อนเอ็มพี speed ล้าง CC สะท้อน combo speed แล้วก็สร้างโลกอ่ะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันอะไร แล้วก็นี่ใส่เป็นหนูอาวุธ30 แล้วก็อะไรประมาณนี้ อ่ะ ถัดไปเป็นเรื่องของโยริจินะ เห็นไหม เขาก็ใส่เป็น cri damage นะ เออ เนี่ย Ripper กับอันนี้ฆ่าได้ไล่โจมตี แล้วก็เนี่ยเห็นไหม cri กับ combo เห็นไหมมันทุกคนเลยนะเว้ย เนี่ย อันนี้เป็นมังกรอาวุธ40ทุกอย่าง อ่ะ จากที่ดูเนี่ยโยริจิ3คนอ่ะ มันมี cri กับ cri damage กันแทบทุกคนเลย ก็เลยแบบไม่ชัวร์นะ ตอนนี้เริ่มไม่ชัวร์แล้ว ตอนแรกมีคนมาบอกว่ามัน cri ไม่ได้ ผมก็เลยเปลี่ยนของโยนะ แต่พอมาดูไอ้3คนเนี่ย คือพลังมันระดับ 40 กว่าล้านเลยนะเว้ย พลังระดับเนี่ยเขาไม่ได้เติมแบบเติมเพราะเงินเหลือหรอก มันต้องเติมเพราะมันมีความรู้ มีอะไรสักอย่างประมาณนั้นด้วยอ่ะ มันไม่ได้เติมเพราะเงินเหลืออย่างเดียวหรอก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่าข้อมูลมันก็น่าจะพอเชื่อถือได้อยู่นะ อ่ะ อันเนี้ยคือ tier list ของเซิร์ฟเวอร์เราทีม meta ทีม meta เนี่ยจะใช้ทีมประมาณนี้เลย แต่ว่าเนี่ยผมก็มี ผมมีอยู่ 4 ตัวที่เป็น meta ส่วนเนสโกะผมไม่มีนะ อันนี้ แล้วก็ อุซุยเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำ rune ทำ skill ตามเขานั่นแหละ เพราะว่าผมมีของครบอยู่ อ่ะ อันนี้เป็นเจาะเกาะกับเลือดน้อยตีแรง แล้วก็ผมมีอันนี้เป็น combo แล้วก็เดี๋ยวรีอันขวาทิ้ง แล้วก็อันเนี้ยเดี๋ยวเอามาเปลี่ยน อ่ะ ก็น่าจะต้องรีแค่อันขวาทิ้งอ่ะ แล้วก็อันเนี้ยมีก็มีประมาณนี้อยู่แล้ว ก็น่าจะต้องรีจากคีเป็น Ripper แค่นั้นเลย น่าจะครบแล้ว ส่วนตัวอื่นก็มีประมาณนี้อยู่นะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมจากเท่าไหร่ อ่ะ มาถัดไปเป็นทางด้านของ tier list จาก เซิร์ฟจีหลักประมาณนี้ tier list ของเซิร์ฟจีหลักนะ ทีมระดับ S ที่ มีผู้เล่นจัดให้นะ ก็ทีมระดับ S นะ อันดับ เดี๋ยวผมขอเปิดโพยไปด้วยแล้วกันอ่ะทีมอันดับ S นะ อันดับหนึ่งที่เขาให้นะ ก็คือเป็นทางด้านของอิโนสุเกะตัวใหม่ อันนี้คืออิโนะตัวใหม่ตัวรองใหม่ ตัวรองใหม่สุดของเซิร์ฟจีหลักอ่ะอันนี้คือ damage ที่ค่อนข้างแรงมาก เห็นมีคนบอกว่าตี skill ย่อยหรือว่าตีปกติอะประมาณ100 ล้านได้นะ ก็ถือว่าแรงเถื่อนมากนะตัวนี้นะอ่ะถัดไปตัวที่2นะมิจิคัตสึ เดี๋ยวนะมิจิคัตสึอ่ะถูกละมิจิคัตสึเป็นตัวละครตีหมู่นะ แล้วก็ตีมี CC มี stun อะไรประมาณนั้น damage แรงมี CC แล้วก็มีไล่โจมตีนิดหน่อย แต่ว่าเป็นไล่โจมตีแบบไล่โจมตีเดี่ยว เพราะว่า skill มันเป็นหมู่ แล้วก็มันจะสลับกับโยริจิ โยริจิเนี่ยไล่โจมตีเหมือนจะเป็นเส้นตรงมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็มีตีหมู่ด้วยประมาณนี้ แต่ว่าตัวเนี้ยก็เป็นตีเดี่ยวอ่ะ แล้วก็ถัดไปตัวที่ 3 เป็นทางด้านของเรงโงคุ UR นี่เป็นเลนตัวเนี้ยแหละปกติของเซิร์ฟเราก็คือใช้ตัวนี้อ่ะถัดไปเป็นทางด้านของมุซัน SP มุซัน SP เขาให้อยู่ tier ระดับ S เลยนะของเซิร์ฟจีนหลักถือว่าเก่งมาก เอาจริงข้อดีของตัวละครอ่ะ อย่างที่ผมบอกไปนะ ก็คือถ้าเพื่อนไม่ตายมันก็ไม่ตาย น่าจะประมาณนั้นแหละอ่ะถัดไปเป็นทางด้านของอูซุยศูนย์ อูซุยศูนย์อูซุยศูนย์ อยู่ไหนวะ นี่อ่ะเป็นหน้าของอุซุยศูนย์อันนี้ก็ถือว่าเป็น damage tier S เหมือนกันนะของตัวของ meta เอาจริงเนี่ย ถ้าให้นับ3ระดับตัวตีแรงนะ ก็คืออุซุย อินุสุเกะ แล้วก็มิจิคาสึ3ตัวที่ผมคิดว่าเป็น top 3 damage ของทางเกมนะนี้ถือว่าแรงมากอันนี้อ่ะถัดไป tier A tier A เนี่ย ตัวแรกเป็นทางด้านของมิสริต้องเข้าใจก่อนว่าตัว tier A ส่วนมากมันจะเป็นพวก support นะ จะเป็นพวก support ซะมากกว่า เพราะว่า tier S เนี่ยส่วนมากเขาจะให้เป็นทางด้านของพวกตัวละคร damage ถ้าตัวละคร support ไม่เก่งจริงอ่ะเขาก็ไม่ได้ให้หรอกอันนี้อ่ะ ก็tier A ตัวแรกนะเป็นทางด้านของมิสรินะ ตัวที่ 2 เป็นทางด้านของโอบาไน SP โอบาไนโอบาไนโอบาไนอ่ะนี่เป็นโอบาไน SP ข้อดีของตัวละครก็คือสะท้อน damage ปกติ skill มีสะท้อน damage อยู่แล้วใส่ skill สะท้อน damage reflection เข้าไปอีกก็ถือว่าสะท้อนเบิ้ลได้อีกนะ ใน อดีตโยริจิเคย1-1แพ้โอบาไนที่พลังห่างกันประมาณ 4-5 ล้านแล้วโยริจิอาจจะพลังสัก 10 ล้านโอบาไนพลัง 5 ล้านอะไรประมาณนี้แล้วก็โอบาไนชนะ เพราะว่า โยริจิเนี่ย damage แรงเกินไปตีโอบาไนแล้วโดนสะท้อนตายประมาณนี้อ่ะก็เลยอยู่ tier A นะถือว่าเก่งอยู่อ่ะถัดไปเป็นทางด้านของยูจิโร่แล้วก็ ทามาโยะ ยูชิโร่ทามาโยนี่เป็นตัวนี้ ก็คือตัวที่จะเข้าในตัวถัดไป คืนนี้ดิ น่าจะเข้าคืนนี้ตอน5ทุ่มประมาณนี้ก็เป็นตัวละคร support tier A เหมือนกัน อันนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะ เป็นตัวละคร sup heal sup heal แล้วก็น่าจะมี buff ด้วยนะตัวนี้ถือว่าเก่งอยู่นี้ก็แนะนำตัวถัดไปเป็นทางด้านของเนซึโกะอสูรนะ เนอสูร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  นี่อันนี้เป็นเนตัวนี้ที่บอกไปข้างต้นแหละที่เป็น meta ของเซิร์ฟเรานะ ก็ตอนนี้อยู่ tier A แต่ว่าถ้านับเซิร์ฟของเรานะ อันนี้มันคือ tier S ของตอนนี้ แต่ว่าในอนาคตก็เหลืออยู่ tier A ประมาณนี้ก็ถือว่าดี มี buff damage แล้วก็มี stun ด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ถัดไปเป็นทางด้านของเกียโกะ นี่เป็นเกียโกะตัวนี้ อันนี้คือ support เหมือนกันนะ แต่ว่าตัวละครมันเนี่ยเขาให้ tier A คือเก่ง เก่งถ้าไม่โดนทีมที่มันเคาน์เตอร์ ทีมที่มันเคาน์เตอร์น่าจะเป็นทางด้านของมิสริแล้วก็เรโงคุประมาณเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดนะ มิสริกับเกียโกะเนี่ย เอ้ยมิสริกับเรโงคุเคาน์เตอร์เกียโกะ ถ้าเกียโกะเจอทีมที่ไม่ใช่สองตัวนั้นอ่ะ มันพอเล่นได้ แต่ถ้าเจอทีมที่เป็นไอ้สองตัวนั้นอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะเล่นลำบาก ประมาณนี้อ่ะ ถัดไปเป็นทางด้านของนาคิเมะนะ นาคิเมะ นาคิเมะ เอ้ย นาคิเมะเรามีนี่หว่า อันนี้เป็นหน้าของนาคิเมะ อันนี้ก็เป็น support ป่วนนะ เป็น support ป่วนถือว่าค่อนข้างดี เอาจริงตัวละครที่มันมาแล้วมันจะติด meta นานๆอ่ะ ส่วนมากจะเป็น tank กับ support ส่วนตัว damage อ่ะ ถ้าไม่เจ๋งจริงอ่ะตก meta ไวมากอันนี้อ่ะ ถัดไปตัวสุดท้ายของ tier A เป็นทางด้านของฮังเทงู อ่ะ เป็นฮังเทงูตัวนี้ เป็นตัวละครที่ damage ถือว่าค่อนข้างแรงพอสมควร ถ้าในของเซิร์ฟจีเนี่ยมันอาจจะอยู่ tier A แต่ว่าในเซิร์ฟของเราเนี่ย อันนี้คือ tier S อยู่นะ ต่อให้ดาวน้อยเนี่ยฮังเทงูผมเนี่ยแค่3ดาวนะ บางรอบตีอ่ะ damage เยอะกว่าโยริจิกับอุซุยอีกนะ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า damage มันมาจากตรงไหนเยอะแยะนะ ทั้งที่ item เนี่ยใส่แบบกระจอกสัตว์หมามากนะ <laughs> ใช้คำนี้เลยใช้แบบ item เนี่ยไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ เนี่ยมีอยู่แค่เนี้ย damage บางรอบอะแม่งแรงกว่าแบบอุซุยที่แบบของเต็ม แรงกว่าโยริจิที่แบบของเต็มอีกนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่ามัน damage แรงมาจากอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าตัวละครมันยังไม่เข้า แล้วก็ที่ได้มาเนี่ยคือเป็นกิจกรรมเติมเงิน ตอนแรกอ่ะเหมือนมันจะเข้าเหมือนมันจะมีในกิจกรรมอ่ะประมาณ3วัน 2-3 วัน แต่ว่าผมเติมแค่วันเดียวก็เลยได้มาแค่นี้นะนี้ก็ อันนี้คือได้มาวันเดียวนะ วันเดียวได้มาประมาณ3ตัวได้มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะอ่ะ ผมมี3ตัวหรือผมมี2ตัววะ อันนี้ผมน่าจะมีแค่2ตัวแหละประมาณนี้อ่ะโอเค อันนี้คือ tier list ปัจจุบันของทางเซิร์ฟเราแล้วก็ของเซิร์ฟจีนหลัก ส่วนตัวละครอื่นเนี่ยที่ไม่ได้พูดถึงเนี่ยก็คือมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ไม่ค่อยคุ้มแก่การสุ่ม ตัวละครไหนที่เราอวยเนี่ยก็สามารถทำได้เอาจริงเซิร์ฟเนี่ยตัวละครไหนที่เราอวยเนี่ยทำได้หมดเลย เพราะว่ามันราคาถูกจับต้องได้อยู่แล้วนะ ก็ไม่ได้มีปัญหาแบบ ทำสุดเนี่ยอย่างมากก็ผมคิดว่าทำสุดตัวหนึ่งอะอย่างมากก็ 7,000 อ่ะมันไม่เหมือนกับเซิร์ฟเวอร์หลักตอนสมัยก่อนทำตัวหนึ่งตัวละ 50,000 60,000 70,000 ประมาณนั้นนะมันถูกกันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีทุนเนี่ยตัวไหนเราอวยตัวไหนเราชอบเนี่ยทำไปเถอะถ้าทำสุดอะยังไงมันก็เก่งนะแต่ว่าตก meta ไหมอันนี้ก็อีกเรื่องนึงแล้วกันอันนี้อ่ะโอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะครับผมก็ใครดูมาถึงตอนนี้นะฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้ายพี่เรื่องขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ไว้เจอใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม